รู้สึกยังไงบ้างครับว่าแบบว่าตอนนี้อะได้ขนานนามว่าเป็นพระเอกคู่จิ้นมาแรงแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด
โอ้
ฮะ
รู้สึกเขินครับผม
<laughs> เขิน
เขินแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติเรียกพวกเราอย่างนี้ครับเออใช่ปะ
ขอบคุณครับ <laughs> ใช่ครับก็เดี๋ยวเราถ้ามีผลงานต่อๆไปก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ใช่แล้วครับผมแต่ตอนนี้ฝากนิทานพันดาวก่อนนะ
ฝากติดตามด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ
อ่
ครับผม
ครับ
าคิดว่าเสน่ห์ของตัวเองอยู่ตรงไหนครับแต่ละคน
เสน่ห์ของผมใช่ไหมน่าจะเป็น รอยยิ้มมั้งครับเห็นทุกคนชอบบอกว่าเออเออ
อ่า
เวลาเออยิ้มเราแบบโลก
ก็สดใส
สดใสอะไรเงี้ยน่าน่าจะเป็นรอยยิ้มนะครับ
อ่า ครับน้องมิกอ่ะ
สำหรับผมเหรอถ้าเอาคนอื่นพูดเขาบอกว่าผมคุยง่ายอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ผมแบบคุยคุยไปไปพูดเก่งอ่ะเป็นคนพูดเก่งใช่ฮะ
อ่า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 ครับเชื่อว่าทุกวันนี้ทุกคนทำงานหนักมากๆเลยอ่ะมีวิธีบริหารจัดการ
อืม
ตัวเองยังไงบ้างฮะ
อ
อื
ื
ม
มดังมิกเลยมิกเอามิกก่อนเพราะว่ามิกทำ
มิก
น้องมิกยังเรียนอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
หลายอย่าง
ใช่ครับเวลาแบบเหนื่อยๆท้อๆไงมิกจะใส่หูฟังแล้วก็เปิดเพลงดังๆแล้วก็เหมือนตัดทุกอย่างไปก่อนเลย
อ่าอ่า
ขอเวลาฮิวตัวเองสักสี่ห้านาทีแล้วก็เดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
ส่วนผมถ้าเหนื่อยๆหรือว่าท้อๆนะครับผมจะนั่งอยู่เฉยๆครับนั่งฟังเพลง ครับผม
อืม
จะแบบเหมือนกลับห้องไปก็นั่งอยู่เฉยๆ
อ๋อ
นอนก็ได้อะไรเงี้ยเผื่อเหมือนฮิวตัวเองไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็ตื่นมาก็หายแล้ว
ครับ feedback จากแฟนคลับหลังจากได้ชมนิทานพันดาวเป็นไง
ดีกว่าที่คาดคิดไว้เยอะ
ดี ใช่ครับ
มากๆก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบให้การสนับสนุนพวกเรา
ครับผม
แบบนี้ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วแต่ว่าตอนนี้มันก็
ครับ ดีอ่า
ดีดีขึ้นเรื่อยๆเราก็
ดีขึ้นเรื่อย
อ่า
ภูมิใจครับผม
ๆภูมิใจมากครับ
ภูมิใจในตัวทุกๆคนครับ
ครับ
ครับนอกจากงานแสดง มีงานในวงการบันเทิงแบบแขนงไหนที่แบบอยากทำบ้างไหม ถ้ามีโอกาสได้อยากทำ
สำหรับมิกเหรอ มิกอยากเป็นนักร้องอ่ะ
นักร้อง
เออ
โอเคไอ้ยร้องเพลงพอนะอะไรลองฟังให้ฟังหน่อย
ไม่
อาโชว์
ไม่เป็นไรจ้า
<laughs> โอเค
ไม่เป็นไรจ้า
ครับ
เออแล้วนะครับ
เหมือนกันครับ
อ่า
ผมชอบร้องเพลงครับแล้วก็ชอบฟังเพลงทุกวันนี้ก็ยังยังไปเรียนร้องเพลงอยู่เลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็น
อืม
challenge ใหม่สำหรับเราสองคน
ขอให้มีโอกาสได้เป็น นักร้องนะครับแต่รอรอติดตามผลงานครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคอย่างที่ทราบกันนะครับน้องมิกเรียนสัตวแพทย์ของจุฬาลงกรณ์นะฮะแต่อย่างน้องดีเอิร์ธจบศิลปการแสดง
ครับผม
<laughs> ใช่ครับผม
มาจริงๆความฝันของตัวเองนะครับคืออาชีพในฝันของตัวเองคืออะไรอ่ะ
อาชีพในฝันมิกเหรอมิกอยากเป็นนักเขียน ถ้าจริงๆแล้วอ่ะใช่บมิกเป็นคนอ่านหนังสือเยอะมาก
อืม
อืม
เป็นคนชอบอ่านแบบเอ่ออาจจะเป็นเพราะครอบครัวเรา
ครับ
สนับสนุนเรื่องหนังสือมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยคือผมอ่านพวก นวนิยายแบบสำหรับเด็กอะไรเงี้ยอ่านแบบอ่านมาเยอะมากๆแล้วรู้สึกว่า เหมือนมันทำให้เราซึมซับกับอะไรแบบนี้เราอยากเป็นนักเขียน
อืมครับอย่างดีเอิร์ธนะครับ
ของผมบอกตรงเลยว่า มีความฝันครับผมแค่รู้สึกว่า ตอนนี้เราทำหน้าที่เป็นนักแสดงอยู่เราก็ทำให้เต็มที่
อืม
แต่ในอนาคตเราอาจจะทำเป็นอย่างอื่นผมก็แค่ทำ งานอย่างอื่นให้เต็มที่เหมือนกันความฝันผมคิดว่ามันเปลี่ยนได้ทุกเมื่อสำหรับผมนะ
อืมครับ
อืม
ครับผม
อยากทราบถึงไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของแต่ละคนว่างๆกิจกรรมหรืองานอดิเรกปกติทำอะไรฮะ
กินครับผม
ใช่น้องมิกเป็นคนที่แบบว่า
<laughs> ผมเป็นคนกินเก่งมากแล้วผมเป็นคนกินได้ตลอดเวลาแล้วแบบกินไม่หยุดอ่ะใช่ผมสำหรับผมนะการที่น้ำตาลในเลือดสูงมันทำให้ผม happy ครับผม
โอเค
โอเค
ครับเยอะนะฮะ
ร้องเพลงครับ
ร้องเพลง
ร้องเพลงแล้วก็ดูหนังอะไรเงี้ย
เป็นการบำบัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ปกติบำบัดใช่ครับแล้วก็เล่นดนตรี
ความสุขของมิกในตอนนี้จะเป็นการทำงานครับผม
ครับ
การทำงานมันแบบมันได้เจอคนเยอะอะแล้วมิกชอบที่จะคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ มันเหมือนแบบ ทำให้เราได้เจออะไรใหม่ๆตลอดเวลาการทำงานสำหรับมิกตอนนี้ถือว่าเป็นความสุขของมิกครับ
ครับ
เหมือนกันครับ ความสุขของผมคือการทำงานในตอนนี้ครับมันเป็นการเรียนรู้ไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็การทำงานไปด้วยในระหว่าง โปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยเราก็ถูกไปเรียนอะไรเงี้ยผมว่านี่แหละมันสำคัญมากในระหว่างทางมันต้องเจออะไรบ้าง
ใช่
มันมีความสุขที่จะเรียนรู้ครับผม
อืมอยากถามคำถามหนึ่งเป็น
ใช่
ได้ครับ
คำถามที่เชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนอยากรู้ครับ
ครับ
มุมมองความรักของแต่ละคนครับ
อ่าโอเค มุมมองความรักของแต่ละคนใช่ไหมครับ
ฮะ
ของผมต้องเข้าใจกันครับ
อืม
เพราะว่าการเข้าใจกันเป็นสิ่งสำคัญครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรถ้าเราเข้าใจกันคุยกันด้วยเหตุผลเรื่อง
อืม
ที่อ่าถ้าเกิดเรื่องอะไรเนี่ยมันก็จะเคลียร์กันง่ายขึ้น
ครับ
ครับผม
อืม ของมิก มิกสำหรับมิกรู้สึกว่ามันคือคำว่าเข้ากันได้อะ คือผมรู้สึกว่าคนบางคนบางทีอาจจะแบบ อาจจะ อาจจะเป็นคู่ที่มันต่างกันมากอะแต่พอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันอาจจะมีแบบทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรก็ตามสุดท้ายมันอยู่ด้วยกันได้อะมันมันสำหรับผมมันแค่นั้นอะไรเงี้ยใช่
อืม
ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
ฝากผลงานนะครับหลังจากนี้แฟนๆจะได้เห็นผลงานอะไรของน้องๆทั้งคู่ฮะ
ก็ตอนนี้เลยครับซีรีส์นิทานพันดาวนะครับผม
ฮะ
on air ทุกวันศุกร์นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
และสี่ทุ่มครึ่งทางไลน์ทีวีครับผม
อ่
<laughs> ตอน
แล้วของมิ
า
นี้เลยครับ
กอ่าของของมิกก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องป่าบนฟ้ากำลังถ่ายทำอยู่ครับเดี๋ยวก็
อ่า ครับ อ่าโอเค
น่าจะร้อนประมาณแบบช่วงช่วงกลางปีครับถ้าไม่ติดถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน
ครับ
ครับผมแต่ที่สำคัญนะครับลาเบนด้าครับปกนะครับปกเดือนมีนาคมครับอยากให้ทุกคนได้จับจองกันนะครับผมฝากด้วยนะครับลาเบนด้าครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับวันนี้จริงๆต้องขอบคุณน้องๆอีกครั้งจริงๆนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับพวก
ครับผม
ครับ
เรานะครับก็ขอให้ละครปังๆดังๆแล้วก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับก็
ครับ สาธุเลยฮะ
ขอให้มีแฟนคลับคอยสนับสนุน support ผลงานน้องๆต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ